สวัสดีครับคุณผู้ชม ในคลิปนี้เรามาพูดคุยถึงข้อตรวจพบทางด้านการเงินการคลังการพัสดุของท้องถิ่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันต่อนะครับ ซึ่งมีอยู่หลายประเด็นเลยนะครับที่เขาตรวจพบว่าท้องถิ่นเนี่ยปฏิบัติไม่เป็นไปตามระเบียบกฎหมายนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกัน ในแต่ละประเด็นนะครับ ในประเด็นแรกนะครับก็คือในเรื่องของเงื่อนไขการสั่งจ่ายเงินฝากธนาคารนะครับ ซึ่งสิ่งที่เขาตรวจพบก็คือว่าการกำหนดเงื่อนไขให้ผู้มีอำนาจลงนามสั่งจ่ายเงิน การสั่งจ่ายเงินธนาคารเนี่ยไม่เป็นไปตามระเบียบที่กำหนดนะครับ โดยไม่ได้มีการกำหนดให้ผู้บริหารท้องถิ่นและปลัดลงนามสั่งจ่ายด้วยทุกครั้งนะครับ ต่อมาก็คือมีการแต่งตั้งผู้มีอำนาจลงนามสั่งจ่ายเงิน โดยกำหนดเงื่อนไขการลงนามเป็นกลุ่ม นะครับ แล้วก็หนังสือแจ้งเงื่อนไขผู้มีอำนาจลงนามสั่งจ่ายเงินต่อธนาคารไม่ตรงตามคำสั่งที่แต่งตั้ง กรณีจัดทำคำสั่งแต่งตั้งผู้มีอำนาจลงนามการสั่งจ่ายเงิน เมื่อผู้ได้รับการแต่งตั้งพ้นตำแหน่งหรือโยกย้าย แต่ว่าไม่ได้มีการยกเลิกคำสั่งดังกล่าวนะครับ หรือว่ามีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงให้เป็นปัจจุบัน และก็ไม่พบหนังสือแจ้งเงื่อนไขการสั่งจ่ายเงินต่อธนาคาร ประกอบการให้ตรวจสอบด้วยนะครับ ตรงนี้คือข้อตรวจพบที่ เกี่ยวกับเรื่องของเงื่อนไขการสั่งจ่ายเงินฝากธนาคารที่ไม่เป็นไปตามระเบียบกฎหมายนะครับ ในระเบียบการเงินที่เกี่ยวข้องก็คือในข้อ สามสิบเจ็ด นะครับ ระบุเอาไว้นะครับว่าการถอนเงินฝากธนาคารของท้องถิ่น หรือหน่วยงานที่ได้แยกออกไปทำการรับจ่ายเก็บรักษาเงินเนี่ย ให้ท้องถิ่นแจ้งเงื่อนไขการสั่งจ่ายต่อธนาคาร โดยให้ผู้มีอำนาจลงนามสั่งจ่ายเงินร่วมกันอย่างน้อยสามคน ในจำนวนนี้เนี่ยให้มีผู้บริหารท้องถิ่น ปลัดลงนามสั่งจ่ายด้วยทุกครั้งนะครับ จะต้องมีนายกกับปลัดลงนามทุกครั้ง และให้ผู้บริหารเนี่ยมอบหมายให้ผู้ช่วยผู้บริหาร หรือผู้ดำรงตำแหน่งไม่ต่ำกว่าหัวหน้าหน่วยงานอีกหนึ่งคน และให้มอบหมายผู้ดำรงตำแหน่งไม่ต่ำกว่าหัวหน้าหน่วยงานเพิ่มอีกหนึ่งคน ในกรณีที่ไม่มีผู้บริหารท้องถิ่น เป็นผู้มีอำนาจลงลายมือชื่อถอนเงินฝากร่วมกันนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย ก็ใช้ระเบียบปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้อ สามสิบเก้า นะครับ นี่ในเรื่องของเงื่อนไขการสั่งจ่ายเงินฝากธนาคารนะครับ จะต้องมี ผู้บริหารปลัดลงนามด้วยทุกครั้งนะครับ แล้วก็ การแต่งตั้งผู้มีอำนาจเนี่ยลงนามจะต้องกำหนดเงื่อนไขในการลงลงนามด้วยนะครับ ต่อมานะครับในเรื่องของแผนการใช้จ่ายเงินนะครับแผนการใช้จ่ายเงินที่เขาตรวจพบก็คือว่าไม่ได้จัดทำแผนการใช้จ่ายเงินนะครับ ซึ่งในระเบียบที่เกี่ยวข้องก็คือในข้อสามสิบแปด กำหนดว่าก่อนการเบิกจ่ายเงินตามงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมเนี่ย ให้หน่วยงานผู้เบิกยื่นแผนการใช้จ่ายเงินต่อหน่วยงานคลังทุกสามเดือนนะครับ ในกรณีที่มีความจำเป็นอาจจะปรับแผนการใช้จ่ายเงินของหน่วยงานผู้เบิกได้ตามความเหมาะสม และก็จะต้องสอดคล้องกับฐานะการคลัง การจัดทำแผนการใช้จ่ายเงินให้เป็นไปตามแบบที่กรมกำหนดนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ใช้ระเบียบปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้อ สี่สิบ นะครับเพราะฉะนั้นจะต้องมีการจัดทำแผนการใช้จ่ายเงิน เสนอต่อหน่วยงานคลังนะครับทุกสามเดือนนะครับ ต่อมานะครับในเรื่องของการจัดทำฎีกาเบิกจ่ายเงินนะครับในข้อตรวจพบที่เขาพบก็คือว่า หน่วยงานคลังเนี่ยจัดทำฎีกาแทนหน่วยงานผู้เบิกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็หัวหน้าหน่วยงานคลังเนี่ยลงนามเป็นหัวหน้าหน่วยงานผู้เบิกในแบบงอดสองของทุกสำนักทุกกองตรงนี้ก็ไม่ถูกต้องนะครับ และ กรณีการจัดทำฎีกาเบิกเงินเดือนหนึ่งฎีกา ตัดงบประมาณทุกงาน ผู้จัดทำผู้ตรวจสอบหัวหน้าหน่วยงานผู้เบิกไม่ได้ลงลายมือชื่อในรายละเอียดผู้มีรายชื่อรับเงินแนบท้ายประกอบฎีกาเบิกจ่ายเงินเดือนแบบงอดสอง หน่วยงานผู้เบิกวางฎีกาเพื่อเบิกจ่ายเงินให้กับผู้รับจ้างเกินห้าวันนับจากวันที่ตรวจรับพัสดุนะครับ มีการสั่งจ่ายเช็คแต่ไม่พบฎีกาจ่ายเงินนะครับจ่ายเช็คไปแล้วแต่ไม่ได้มีการจัดทำฎีกานะครับสัญญาจ้างบันทึกตกลงจ้างใบสั่งจ้างเอกสารอื่นอันเป็นหลักฐานแห่งหนี้เป็นเอกสารประกอบฎีกา จัดทำฎีกาเบิกจ่ายเงินด้วยระบบมือเสนอผู้มีอำนาจอนุมัติ และจัดทำฎีกาด้วยระบบบัญชีคอมพิวเตอร์ย้อนหลัง ซึ่งจัดทำไม่ครบถ้วนทุกฎีกา จัดทำฎีกาด้วยระบบบัญชีคอมพิวเตอร์แต่ระบุเลขที่คลังลับจากระบบมือเป็นต้นนะครับ ตรงนี้เป็นข้อบกพร่องที่ตรวจพบในเรื่องของการจัดทำฎีกาเบิกจ่ายเงินนะครับเพราะฉะนั้นระเบียบกฎหมายกำหนดเอาไว้อย่างไรนะครับในข้อในข้อสี่สิบเนี่ย การเบิกเงินของท้องถิ่นให้หน่วยงานผู้ขอเบิก กับหน่วยงานคลังโดยให้หัวหน้าหน่วยงานผู้เบิกเป็นผู้ลงลายมือชื่อเบิกเงินและให้วางฎีกาตามแบบที่กรมกำหนดนะครับเพราะฉะนั้นหน่วยงานผู้เบิกจะต้องจัดทำฎีกาวางฎีกาเบิกจ่ายเงินนะครับ ข้อ สี่สิบเจ็ด การซื้อเช่าทรัพย์สินจ้างทำของให้หน่วยงานผู้เบิกรีบดำเนินการวางฎีกาเบิกเงินโดยเร็ว อย่างช้าไม่เกินห้าวันนะครับนับจากวันที่ได้ตรวจรับทรัพย์สินหรือตรวจรับงานถูกต้อง ข้อ สี่สิบแปด เว้นแต่กรณีที่กำหนดเอาไว้ในข้อ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง การเบิกเงินเพื่อ จ่ายเป็นค่าซื้อทรัพย์สินหรือจ้างทำของให้มีเอกสารประกอบฎีกาดังนี้ นะเอกสารประกอบฎีกาได้แก่อะไรบ้าง หนึ่ง สัญญาซื้อขายสัญญาซื้อทรัพย์สินหรือจ้างทำของหรือเอกสารอื่นอันเป็นหลักฐานแห่งหนี้ เช่นหลักฐานการสั่งซื้อหรือสั่งจ้าง สอง ใบแจ้งหนี้หรือใบส่งมอบทรัพย์สินหรือมอบงาน สาม เอกสารแสดงการตรวจรับทรัพย์สินหรือตรวจรับงาน นะครับจะต้องมีเอกสารหลักฐานเหล่านี้นะครับ ในการเบิกจ่ายเป็นค่าซื้อทรัพย์สินหรือจ้างทำของ ซึ่งเอกสารดังกล่าวจะใช้ภาพถ่ายหรือสำเนาซึ่งผู้เบิกลงลายมือชื่อรับรองก็ได้นะครับ นี่คือในส่วนของการจัดทำฎีกาเบิกจ่ายเงินที่ปฏิบัติไม่ถูกต้องตามระเบียบกฎหมายนะครับ ต่อมานะครับ ในเรื่องของการจ่ายเงินที่ปฏิบัติไม่ถูกต้องตามระเบียบกฎหมายนะครับ ในเรื่องการจ่ายเงินเนี่ย นะครับ ก็คือ มีการเบิกจ่ายเงินให้กับผู้รับจ้างผู้มีสิทธิ์ผ่านระบบ อของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับ ซึ่งกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นยังไม่ได้กำหนดแนวทางให้ถือปฏิบัตินะครับ ก็คือ การจ่ายเงินผ่าน บี เอ เอ ซี Corporate Banking ซึ่งเป็นของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรกรมยังไม่ได้มีแนวทางนะครับ แต่ปรากฏว่ามีการเบิกจ่ายตรงนี้นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับมีการเขียนเช็คสั่งจ่ายเงินฝากธนาคารไม่เป็นไปตามที่ระเบียบกำหนด โดยการเขียนเช็คสั่งจ่ายเงินให้แก่ผู้อำนวยการกองคลังเป็นค่าเช่าที่ดินราชพัสดุ ให้แก่สำนักงานธนารักษ์พื้นที่ซึ่งผู้อำนวยการกองคลังเนี่ยได้โอนเงินจากบัญชีตนเองเพื่อจ่ายค่าเช่าผ่านแอปพลิเคชันธนาคารกรุงไทย จากการสอบถามหน่วยรับตรวจได้ชี้แจงว่าหากดำเนินการจ่ายผ่านระบบ เค ที บี Corporate Online ของท้องถิ่นธนาคารคิดค่าธรรมเนียมในการโอนเงิน นะครับซึ่งหากเป็นการโอนผ่านบัญชีบุคคลธรรมดาจะไม่มีการ อ่าไม่ จะไม่มีค่าธรรมเนียมในการโอนนะครับ ตรงนี้คือ ที่เขาตรวจพบนะครับ ทีนี้เรามาดูข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับ ในข้อ ยี่สิบแปด วรรคสองกำหนดว่าการจ่ายเงินผ่านธนาคาร ด้วยวิธีอื่นใดให้เป็นไปตามที่กรมกำหนดเพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่ได้กำหนดเอาไว้เนี่ยก็ยังปฏิบัติไม่ได้นะครับ ข้อ หกสิบเก้า การเขียนเช็คสั่งจ่ายให้ปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง การจ่ายเงินให้เจ้าหนี้หรือผู้มีสิทธิ์กรณีซื้อทรัพย์สินจ้างทำของเช่าทรัพย์สินให้ออกเช็คสั่งจ่ายในนามของเจ้าหนี้หรือผู้มีสิทธิ์รับเงินโดยขีดฆ่าคำว่าหรือผู้ถือและ ขีดคร่อมด้วยนะครับ ในการ ในการสั่งจ่ายเงินเพื่อขอรับเงินสดมาจ่ายให้กระทำได้ในกรณีการจ่ายเงินที่วงเงินไม่เกิน ห้าพัน โดยให้ออกเช็คสั่งจ่ายในนามหัวหน้าหน่วยงานคลังหรือเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานคลังและขีดคำว่าหรือผู้ถือออกนะครับ ห้ามออกเช็คสั่งจ่ายเป็นเงินสดนะครับ แล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยก็ให้ถือปฏิบัติตามระเบียบปีหกหก ข้อ สี่สิบสอง สี่สิบเก้า ห้าสิบ เจ็ดสิบสอง และในข้อ เจ็ดสิบสาม นะครับ ต่อมานะครับข้อตรวจพบในเรื่องของหลักฐานการจ่ายเงิน หลักฐานการจ่ายเงินที่เขาตรวจพบนะครับปรากฏว่าไม่พบใบเสร็จรับเงินหรือใบรับเงินซึ่งผู้รับเงินเป็นผู้ออกให้หรือใบสำคัญรับเงินเป็นหลักฐานการจ่าย นะครับแล้วก็ใบเสร็จรับเงินของคู่สัญญาไม่ได้ลงวันเดือนปีที่รับเงินนะครับ ในระเบียบที่เกี่ยวข้องในข้อเจ็ดสิบสามเนี่ยเจ็ดสิบสามนะครับการจ่ายเงินให้แก่เจ้าหนี้หรือผู้มีสิทธิ์รับเงินทุกรายการ ทุกรายการนะครับ จะต้องมีหลักฐานการจ่ายเงินเอาไว้เพื่อประโยชน์ในการตรวจสอบด้วยนะครับ ข้อ เจ็ดสิบสามทับหนึ่ง การจ่ายเงินของท้องถิ่นให้ใช้ใบเสร็จรับเงิน หรือใบรับเงินซึ่งผู้รับเงินเป็นผู้ออกให้หรือใบสำคัญรับเงินหรือใบรับรองการจ่ายเงินหรือหลักฐานอื่นใดที่กระทรวงกำหนดให้เป็นหลักฐานได้นะครับ ข้อ เจ็ดสิบหก ใบสำคัญคู่จ่ายที่เป็นใบเสร็จรับเงินซึ่งผู้รับเงินออกให้อย่างน้อยจะต้องมีรายการดังต่อไปนี้ หนึ่ง ชื่อสถานที่อยู่หรือที่ทำการของผู้รับเงิน สอง วันเดือนปีที่รับเงิน สาม รายการแสดงการรับเงินระบุว่าเป็นค่าอะไร สี่ จำนวนเงินทั้งตัวเลขตัวอักษร ห้า ลายมือชื่อพร้อมทั้งมีตัวบรรจงชื่อและชื่อสกุลผู้รับเงิน ถ้าผู้รับเงินเงินลงลายมือชื่อไม่ได้ก็ให้ใช้ลายพิมพ์นิ้วมือห้ามมิให้ใช้แกงใดเครื่องหมายอื่น ทำนองเช่นว่านั้นแทนการลงลายมือชื่อ ซึ่งณปัจจุบันนะครับก็ใช้ระเบียบปี หกหก ข้อ เจ็ดสิบเจ็ด และข้อ แปดสิบเอ็ด นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยใบเสร็จรับเงินคู่สัญญาปรากฏว่าไม่ได้ลงวันเดือนปีที่รับเงินนะครับตรงนี้ก็ถือว่า เป็นใบเสร็จรับ ใบเสร็จรับเงินที่ไม่ถูกต้องนะครับไม่เป็นไปตามแบบที่กำหนดนะครับ ต่อมาข้อตรวจพบในเรื่องของการรับรองการจ่ายที่ไม่ถูกต้องนะครับ ก็คือผู้จ่ายเงินไม่ได้ประทับตราจ่ายเงินแล้ว ไม่ได้ลงลายมือชื่อรับรองการจ่ายเงินในหลักฐานการจ่ายเงิน พร้อมกับวันเดือนปีที่จ่ายในหลักฐานการจ่ายเงิน และหัวหน้าหน่วยงานคลังเนี่ยก็ไม่ได้ลงลายมือชื่อรับรองความถูกต้องในใบสำคัญคู่จ่ายด้วยนะครับ การจ่ายเงินผ่านระบบ เค ที บี Corporate Online ผู้จ่ายเงินไม่ได้ประทับตราจ่ายเงินแล้วไม่ได้ลงลายมือชื่อรับรองการจ่ายเงินพร้อมวันเดือนปีที่จ่าย ในรายงานสรุป การโอนเงิน และหัวหน้าหน่วยงานคลังก็ไม่ได้ลงลายมือชื่อรับรองความถูกต้องในรายงานสรุปผลการโอนเงิน นะครับในระบบด้วยนะครับตรงนี้นะครับ ระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องในข้อ เจ็ดสิบเจ็ด ให้ผู้จ่ายเงินเนี่ยนะครับท่านจะต้องประทับตราข้อความว่าจ่ายเงินแล้ว โดยลงลายมือชื่อรับรองการจ่ายพร้อมทั้งระบุชื่อสกุล ตัวบรรจงวันเดือนปีที่จ่ายกำกับไว้เป็นหลักฐานการจ่ายเงินให้แก่เจ้าหนี้ หรือผู้มีสิทธิ์รับเงินทุกฉบับเพื่อประโยชน์ในการตรวจสอบ และกรณีที่เป็นใบสำคัญคู่จ่ายก็ให้หัวหน้าหน่วยงานคลังลงลายมือชื่อ รับรองความถูกต้องกำกับเอาไว้ด้วยนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ใช้ระเบียบปี หกหก ข้อ แปดสิบสอง นะครับ ต่อมานะครับ ในเรื่องของการยืมเงินที่เขาตรวจพบไม่ถูกต้องก็คือว่าไม่พบสัญญาการยืมเงิน นะครับมีการจัดทำสัญญายืมเงินด้วยระบบมือ อ่ะทีนี้ระเบียบกฎหมายกำหนดเอาไว้อย่างไรนะครับในข้อ แปดสิบสี่ เนี่ยการจ่ายเงินยืมจะจ่ายได้เฉพาะแต่ที่ผู้ยืมได้ทำสัญญายืมเงิน นะครับจะต้องมีการทำสัญญาก่อนจึงจะยืมได้นะครับ และนอกจากนั้นเนี่ยผู้บริหารจะต้องอนุมัติให้จ่ายเงินยืมแล้วเท่านั้น โดยจะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขดังนี้ก็คือ วงเล็บสองผู้ยืมเนี่ยได้จัดทำสัญญายืมเงินขึ้นสองฉบับ โดยผู้ยืมได้รับเงินตามสัญญาการยืม แล้วให้ลงลายมือชื่อรับเงินในสัญญายืมทั้งสองฉบับ พร้อมกับมอบให้ท้องถิ่น ผู้ให้ยืมเก็บรักษาเอาไว้หนึ่งฉบับ ผู้ให้ยืม เก็บหนึ่งฉบับนะครับและก็รับรองว่าจะปฏิบัติตามระเบียบข้อบังคับ ที่กำหนดเอาไว้ในเรื่องนั้นนะครับ และจะนำใบสำคัญคู่จ่ายที่ถูกต้องรวมทั้งเงินเหลือจ่ายส่งคืน ตามกำหนด ที่กำหนดเอาไว้ในข้อ แปดสิบหก ถ้าไม่ส่งก็จะชดใช้เงิน หรือยินยอมให้ท้องถิ่นหักเงินเดือนค่าจ้างบำเหน็จบำนาญ หรือเงินอื่นใดเพื่อชดใช้เงินยืมนั้นนะครับ กรณีที่ผู้ยืมไม่มีเงินใดๆอันจะพึงได้จากท้องถิ่นที่จะส่งใช้ได้ ให้ท้องถิ่นกำหนดให้ผู้ยืมหาหลักทรัพย์มาวางเป็นประกัน หรือหาบุคคลมาทำสัญญาค้ำประกันเอาไว้ต่อท้องถิ่นด้วย นะครับ ตรงนี้นะครับในเรื่องของการยืมเงินในสองประเด็นนี้นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ มีการอนุมัติให้ยืมเงินรายใหม่โดยที่ผู้ยืมยัง ยังไม่ได้ชำระคืนเงินยืมรายเก่า ซึ่งในระเบียบวงเล็บข้อ แปดสิบสี่ วงเล็บสามกำหนดว่าการอนุมัติให้ยืมเงินเพื่อใช้ในราชการแต่ละรายเนี่ย ให้ผู้มีอำนาจพิจารณาอนุมัติให้ยืมเท่าที่จำเป็นเฉพาะผู้มีหน้าที่ต้องปฏิบัติงานนั้นๆและห้ามไม่ให้อนุมัติให้ยืมรายใหม่ในเมื่อผู้ยืมมิได้ชำระเงินยืมรายเก่าให้เสร็จสิ้นเสียก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นต้องต้องส่งใช้ของเดิมก่อนจึงจะ ทำสัญญายืมใหม่ได้นะครับ กรณีการเดินทางไปราชการเป็นหมู่คณะอาจให้ผู้มีสิทธิ์คนใดคนหนึ่งเป็นผู้ยืมแทนก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็คือในข้อตรวจพบที่เขาตรวจพบทางด้านการเงินการคลังท้องถิ่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับซึ่งมีอีกหลายประเด็นเดี๋ยวเรามาเรียนรู้มาพูดคุยกันต่อในคลิปหน้านะครับ